สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกผู้ทุกคน เลาะเที่ยววันหยุดพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ ตอนนี้กำลังรอข้ามฟากเนาะจ้ะ พอดีเรือเฟอร์รี่กำลังเข้าฝั่งพอดี ข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ ข้ามทะเล ตามมาจ้ะ FC หาเลาะเที่ยวนำกันกับยายโดนัทวันหยุดเนาะจ้ะ เลาะเที่ยวชมวิวพักผ่อนพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากคุณยายโดนัทเนาะจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็มีหลายคันรอเรือข้ามฟากเนาะจ้ะ มีนักท่องเที่ยวต่างแดนต่างประเทศมานะจ๊ะกำลังยืนคุยกับแฟนยายโดนัทอยู่ทางนอกรถ ตามมาจ้ะ FC เลาะเที่ยวชมวิวสวยๆนำกันจ้ะ ตามยายโดนัทรับรองบ่ผิดหวังพี่น้องบ่พลาดความสวยงาม การันตีได้ว่าบ่พลาดเลยแหละ
Hvem er det han vinker på nå? Vinker han på oss, eller vinker han på
Det og vi Det ikke oss.
Ja, vi må sjå hva han gjør. For før var det sånn vi skulle på samme ferja, så måtte vi ut igjen på hi sida, og så ut og inn igjen.
ไปจ้ะ FC ข้ามเรือนำกันจ้ะ Yeah, no, we go.
Jo, vi kan få det. Ja.
นี่จ้ะแล้วนักท่องเที่ยว จากต่างประเทศ ที่คุยกับแฟนยายโดนัทเมื่อกี้เนาะจ้ะ มาจากเยอรมันมั้ง Deutschland อ่า
Ja, det er samme som før. Hallo? Det er vel sånn som før i tida, vi må ut på kaien i Hella, sant, og inn igjen.
Bare snu inn på dekket, hører jeg.
Ja da. Ja, <laughs> det var litt lurt. Ja, det var lurt. <laughs>
ข้ามเรือจ้า จ้าตอนนี้เขาก็ลงจากทะเลแล้วนะเอ้ยลงจากฝั่งแล้วนะจ๊ะจ้าตอนนี้เขาก็ลงจากทะเลแล้วนะเอ้ยลงจากฝั่งแล้วนะจ๊ะจ้าตอนนี้เขาลงจากฝั่งแล้วเมื่อกี้เขามาจากหมองหันเนาะจ๊ะ เรือกำลังออกเรือเฟอร์รี่กำลังออกเนาะ เมื่อนี้โชคดีอากาศดีพี่น้อง แดดออกนิดๆมื้อนี้ บรรยากาศริมฝั่ง อาจสิบ่แจ้งปานใดเด้อจ้ะ เพราะว่าแดดบ่จ้าเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้บ่ค่อยแจ้งปานใดพี่น้อง แต่ว่าทางนี้ไคแหน่ เบิ่งทางนี้เอาเนาะ สวยงาม
Ikke Tong. Det er bortenfor byen.
พู้นจ้ะเฮาสิข้ามไปฝั่งพู้นพี่น้อง เป็นเมืองน้อยๆ ข้างทะเลเนาะจ้ะ ข้างหน้าติดทะเล ข้างหลังติดภูเขาพี่น้อง คนนอร์เวย์อยู่นำข้างภูเขา อยู่นำภูเขาพี่น้อง บ่ค่อยมีพื้นเรียบ ส่วนมากสิมีแต่ภูเขา 99.9% อยู่ตามเขาแบบนี้จ้ะ ตามไหล่เขาแบบเนี้ย ข้างหน้าก็สิเป็นทะเล เป็นแม่น้ำเนาะจ้ะ ใดก็สิอยากไล่เสียงเครื่องแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าดังแฮงปานใดดอก อันนี้เรือเฟอร์รี่ข้าม เป็นนั่นจ้ะ เป็น electric สิบ่ดังแฮงปานใดพี่น้อง อันนี้ก็คือรถของเฮารถโบบิน หรือว่ารถบ้านเนาะจ้ะ จอดอยู่นี่ เบิ่งในกล้องฟ้างามงามพี่น้อง เบิ่งเมฆจับกลุ่มก้อนกัน
Sist gang var
บรรยากาศฝั่งตรงข้ามพี่น้อง ที่เห็นคุ้มปกคลุมขาวๆพลาสติกสีขาวนะ เขาเจ้าปลูกหมากไม้แล้วพี่น้อง เลี้ยวไปเห็นสีขาวๆนะจ๊ะพี่น้อง เป็นพลาสติกเนาะจ้ะ เขาเจ้าปลูกหมากไม้เอาพลาสติกคลุมทั้งเทิงบ่ให้ฝนถืกนะ เป็นพวกสตรอเบอรี่พวกหลายอย่างพี่น้อง
Bringebær.
วิวสวยบรรยากาศดีพี่น้อง แถมแดดดีอีก
Sist gang var
บรรยากาศฝั่งตรงข้ามพี่น้อง ที่เห็นคุ้มปกคลุมขาวๆพลาสติกสีขาวนะ เขาเจ้าปลูกหมากไม้แล้วพี่น้อง เลี้ยวไปเห็นสีขาวๆนะจ๊ะพี่น้อง เป็นพลาสติกเนาะจ้ะ เขาเจ้าปลูกหมากไม้เอาพลาสติกคลุมทั้งเทิงบ่ให้ฝนถืกนะ เป็นพวกสตรอเบอรี่พวกหลายอย่างพี่น้อง
Bringebær.
วิวสวยบรรยากาศดีพี่น้อง แถมแดดดีอีก ทางนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะ น้ำตกนี่หาเบิ่งได้ทั่วไปพี่น้อง อยู่ไสก็มีน้ำตก เพราะว่าประเทศนอร์เวย์มีแต่ภูเขาสูง เวลาฝนตกนี่น้ำก็สิไหลลงมาข้างล่างเนาะจ้ะ ก็สิบ่อึดน้ำตกเบิ่งพี่น้อง นั่งอยู่เรือนมองออกไปหน้าต่างก็เห็นแล้วน้ำตก ทุกหนทุกแห่งพี่น้อง หาเบิ่งง่ายบ่คือเมืองไทยเรา พี่น้องเห็นบ่พู้นขาวๆเทิงภูเขา บ้านคนนะจ๊ะ เขาเจ้าปลูกบ้านอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถึงปลายเขาหั้น มีเฟอร์รี่คันลำหนึ่งข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่น้อง มีเฟอร์รี่อยู่สามลำ สวนกันไปมาอยู่แต่ละมื้อ หมดมื้อหมดคืนเนาะพี่น้อง ประเทศนอร์เวย์สิมีแต่แม่น้ำกับภูเขาเนาะจ้ะ ส่วนมาก ก็สิมี เฟอร์รี่หลายจ้ะพี่น้อง แต่ละปีสิมีนักท่องเที่ยวมาหลาย หลายหลายประเทศ เพราะว่าประเทศนอร์เวย์เป็น วิวที่สวยงามมากๆ จ้ะทางนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ โอ้เหลียวไปสิเห็นเฟอร์รี่อีกลำหนึ่งจอดอยู่พู้นจ้ะ บ่ทันถึงกะเนาะจ้ะแต่บ่ทันออก อาจสิหนวกหูเสียงลมแหน่เด้อจ้ะเพราะอยู่กลางทะเลเนาะจ้ะลมก็สิแรง จ้าจั่งใดก็ มักคลิปยายโดนัทก็ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เด้อจ้ะ FC ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามยายโดนัทเนาะจ้ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่มีให้กันโดยดีเสมอมาเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณ FC ทุกผู้ทุกคนที่ เข้ามาติดตามยายโดนัทและให้กำลังใจยายโดนัทมาตลอดเนาะจ้ะ สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เด้อจ้ะถ้ายายโดนัทเห็นยายโดนัทก็สิเข้าไปตอบเนาะจ้ะ บางเทื่ออาจสิช้าไปหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่ายายโดนัทก็ทำงานเนาะจ้ะทำงานประจำนี่บ่ค่อยมีเวลาปานใดจ้ะพี่น้อง แต่ถ้ามีเวลาว่างปั๊บก็สิเข้าไป เบิ่งปั๊บ ถ้าเห็น FC คอมเมนต์มาก็สิตอบ ทันทีเนาะจ้ะเนาะ ความงามของประเทศนอร์เวย์พี่น้องถ้าแดดจ้ากว่านี้ ถ้าบ่มีหมอกควันน่ะ สิเบิ่งงามกว่านี้พี่น้อง นี่ยังอยากมืดแหน่อยู่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งในกล้องยังรู้สึกว่าอยากมืดแหน่อยู่ เพราะว่าแดดออกแต่ว่าบ่จ้าแรงจ้ะแดดอ่อนๆ เพราะว่าฝนก็ตกทุกมื้อเนาะจ้ะเพิ่งหยุดตกมื้อนี้ อากาศก็เลยสิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง สิเข้าฝั่งแล้วจ้ะ เสียงดังอยู่เด้อจ้ะเครื่องยนต์ จ้าสำหรับคลิปนี้ยายโดนัทก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะสิบ่เป็นคลิปยาวปานใดเป็นคลิปสั้นๆเนาะจ้ะ แวะมาทักทายพอได้หายคิดฮอดคิดถึงจ้ะพี่น้องจ้า ยายโดนัทอาจสิบ่ค่อยได้ลงคลิปเด้อจ้ะแต่ว่าถ้ากดกระดิ่งไว้เวลายายโดนัท ลงคลิปใหม่ๆก็สิได้เด้งขึ้นเตือนเนาะจ้ะ FC ก็สิได้ ฟ้าวเข้ามา เบิ่งมาพูดมาคุยกันเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ขอให้ FC อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคน เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะมื้ออื่นเป็นวันมื้อที่หลายๆคนรอคอยรวมทั้งยายโดนัทพร้อมเนาะจ้ะ มื้ออื่นวันที่1จ้ะพี่น้อง วันที่1เป็นวันที่หลายคนรอคอย จั่งใดก็ขอให้ FC โชคหมานร่ำรวย เฮงๆรวยๆเด้อจ้ะสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมา ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีให้มีแต่ความรวยความปัง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า งามบ่พี่น้อง ผู้ใดว่าวิวงาม คอมเมนต์มาบอกยายโดนัทได้เด้อจ้ะ นี่ค่ะ มันเป็นโบสถ์เก่าแก่พี่น้อง รูปทรงงามงาม ฟาร์มแอปเปิลพี่น้อง เต็มเลย ดกแฮงแต่ละต้น ต้นน้อยๆแต่ว่าหน่วยสุดยอดเลย
Her er rorbua i gang. Vel plass. Sto skilt av bobil og alt, ja. Jeg mener skilt her på andre sida av fjorden. Her ligger folk og fisker òg.
คลิปนี้สิบ่เว้าเด้อจ้ะพี่น้องสิบ่ค่อยพากย์สิบ่ค่อยเว้า ชมวิวสวยๆไปนำกันโลดเนาะจ้ะ
Det var mange folk i båten. Motorbåter.
โอ้ยเชียเดโลนะ
Det er sikkert fullt i unger som er
เออ
Det var mistenkelig lite biler på veien her, altså.
อืม
Var ikke denne veien Stengt etterpå. Ja, ja, det er jo ikke noe å gjøre, da er det bare å snu og kjøre tilbake.